ม ชายคนนั้นเรียกเจอกันน้องปลื้มบังไฟอะไรนะ
บั้งไฟแดงเขาบ่ลืม
ยืนบังกันกับอาย
พญานาค พี่ก็ลองสุดพญานาคหัวก็ต่ำเลย ขี้เหนียว
เอาไหนดี
พญานาคแปลงร่าง มาหานางสั้นละบ่ มือนั้น หรือพญานาคที่ฉัน กลางวันแปลงร่างมา ลอดเท กลับถึงเดือนตั้งไรเดือนรวนเรคิดถึงเขาเดเดือน11เจอกั
พ
น
ญานาค
อยู่ไหน
เจ็บใจ จะรอชายคนนั้นหรือเป็นคนสันปอ สร้างรูปรอหรือองค์อินเพิ่นปั้น ทำไมไม่มาหาฉัน หรือเขาเป็นพญานาค
ไปดูบังไฟพญา ไปดูบังไฟพญานาคกลับจากหนองคายขึ้นฮอดบ่คอยเขาบ่กินนอนบ่หลับอีกจอยฝันพอทุกค่ำคืนเบาบ้านอื่นเบาเบาให้ลำบากโดนพญานาคมาฝากหักแล้วบ่เป็นหยังบ่พอให้รอเกิด
ให้รอ
ให้รอ เกิด
ไม่ติดแล้วหนึ่ง
ให้รอเกิด
บัดนี้ แล้วว่าใจของนางนี้บ่มีแปลดอกเปลี่ยนแปล ความคิดฮอดฮักอายบ่มีจาก ดอกหา
โอ้โห
ยไปดูมันไปมันยัง
ละห้ามกันฟ้าโจกโลก